ผมคงไม่ไปหรอกนะไอ้ ถามสุดทรงสุดซอยหรือว่าอย่างอื่นน่ะ ผมไม่ไปหรอก ผมจะให้สัมภาษณ์แค่อมรินทร์กับ สื่อที่มาที่บ้านผมนี่แหละ ผมไม่เดินทางเข้าไปกรุงเทพเพื่อดีเอาค่าตอบแทนทีละหมื่นสองหมื่นงั้นนะผมไม่เอาแล้ว รู้ไปเป็นเจ้าเครื่องดักฟังเป็นใครเป็นเจ้าของผมก็จะเตะเจ้าของนั่นแหละผมไม่เตะละกองน่ะ
อุปกรณ์ดังกล่าวนะครับถูกจำหน่ายนะครับที่ร้าน LDS นะครับ และมีการจำหน่ายเดือน 11 นะครับปี 2019 นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมอยู่ระหว่างการขอข้อมูลนะครับทุกๆคนจะได้ไม่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องสงสัยนะครับเราจะได้ไม่มีการมาอ้างกันลอยๆต่างๆนานานะครับ
ใครใส่ร้ายเขาผมปกป้องอะไร FC มึงเกิดกันหรือยังมึงเกิดกันหรือยังถ้าเองเกิดเองต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นดิผมปกป้องเขาสุดท้ายแม่งสิ่งที่ผมปกป้องมาระแวงผมอะฝากนะครับถึง FC อะไร
FC ข้างไข่
ฝากบอกว่าไง
ผมว่าอยากข้างไข่มากแล้วกันครับ
ฝากด้วยแค่นี้แหละครับ